สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เก๋พาพี่น้องมาไหว้พระนะคะ วัดป่าวิเวกนะคะ อยู่เทิงภูเขาค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเข้ามาในวัดนะคะ ปื๊ดพี่น้องมองภูเขา มหาเจดีย์วัดป่าวิเวกภูเขาวง ไปเรื่อยๆนำกันค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบข้างค่ะพี่น้อง ขึ้นภูแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันจะสั่นแน่เด้อค่ะ เพราะว่าเก๋ใส่ขากล้องอยู่หน้ากล้องอยู่หน้ารถนะคะ อุ้ย โค้งไปนำภูเลยค่ะพี่น้อง ปื๊ดพี่น้อง ภูเขานะคะ ตอนนี้กำลังจะลงแล้วค่ะ ทางค่อยมากเลย ทางชันมากเลย แต่ว่าอยู่ในกล้องอาจจะบ่ชัดปานใดนะคะ เอาพี่น้องไปเรื่อยๆค่ะ นี่จะเป็นหม่องตลาด คล้ายๆตลาดหรือว่าหม่องจอดรถค่ะพี่น้อง นี่ข้างล่างตรงหน้าเราก็จะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่เทิงภูบักสูงเลยค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่สูงเท่าภูกระดึงนะคะ ว้าว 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 เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะทุกคน ค่ะ ก่อนอื่นก็พาพี่น้องมาไหว้ก่อนนะคะ เป็นกว้างมากเลยค่ะพี่น้อง สะอาดหูสะอาดตานะคะ เป็นวัด เดี๋ยวเก๋พาพี่น้องไหว้ก่อนนะคะ ค่ะพี่น้อง เป็นพระเสวลีนะคะ เป็นพระเสวลี เก๋เพิ่งสังเกตนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้มาไหว้นำกันค่ะ พี่น้อง ไหว้พระสีวลี เดี๋ยวเก๋พาพี่น้องเดินเบิ่งเรื่อยๆ นะคะ โอ้ สวยงามมากค่ะพี่น้อง เข้ามาประมาณ 2 ถึง 3 โลนี่แหละค่ะ บ่ไกลนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งในๆ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างนะคะ เป็นโบสถ์บ่ เพิ่นเอิ้นโบสถ์บ่ค่ะพี่น้อง แต่เฮ็ดแล้วคือสิงามเนาะ มันจะเป็น มีพระชีพราหมณ์ค่ะ สงสัยเพิ่นเดินจงกรมนะคะ ขออนุญาตนะคะ หลายชั้นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้น่าจะ เดี๋ยวเก๋กราบไหว้ก่อนนะคะ นั่นยังจงกรมค่ะพี่น้อง เพราะว่าได้ยินเพิ่นสวดไปนำทางนะคะ น่าจะมีหลายชั้นค่ะพี่น้อง ตรงนั้นจะเป็นบันไดนะคะ เดี๋ยวเก๋พาพี่น้องย่างไปทะลุทางนี้เบิ่งกัน น่าจะเป็นวัดปฏิบัติธรรม เพราะว่ามีศาลาหลายค่ะ แล้วก็อยู่ตรงภู อุ้ย ยังเจ็บขาว่าท่านนี่อันไข้แน่ค่ะพี่น้อง ไปนี่ขึ้นภูก็ดึงมาเนาะค่ะ ขาตึงแน่จังหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มงอได้แล้วค่ะ เพราะว่ากินยาแก้อักเสบแล้วก็ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็นอนพัก คิดว่ากินอีกมื้อแลงนอนพัก อาจจะได้ไปภูผาเปาะต่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงแล้วก็ถามข่าวนะคะ โอ้ พี่น้อง มหาเจดีย์เขาวงนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเกสิไปพักผ่อนแล้ว เพราะว่ายังบ่ทันได้นั่นปานใดนะคะ ตึงยังตึงขายังตึงบีแข้งอยู่ เมื่อกี้ถ่ายบรรยากาศตอนลงตอนออกไปนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง